สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยเด้อนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเนาะใครโชคดีถูกหวยกับสูตรนี้บ้างเม้นกันเข้ามาเลยนะครับใครอยากถูกกับสูตรนี้เม้นคำมาว่าถูกหวยนะครับยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับนั่นแหละนะครับเนาะสูตร เก่าเลยนะครับสูตร39นะครับเนาะซึ่งนะครับก็เข้ามานะครับในที่ใน9119นะครับนั่นแหละนะครับแล้วถ้า สูตรเนี้ยถ้ามันจับงวดไหนถ้าออกแบบเนี้ยนะครับจับคูณ3แล้วก็คูณ9ในหลัก10ล่างเนี่ยนะครับจับบวกกันได้1เนี่ย แสดงว่างวดนั้นจะมี789นะครับอ่ะก็มาจริงๆด้วยนะครับมาในที่ใน9เนาะนะครับแล้วก็ในงวดล่าสุดนะครับในงวดล่าสุดก็ซึ่งออก เหมือนกันเลยนะครับงวดล่าสุดออกไปในที่ใน0 0 1 9นะครับล่างเป็น65นะ3 3คูณกับหลักหน่วยบนแล้วก็9คูณกับหลัก10ล่าง นะครับ9 3เป็น27ก็ได้7 6 9เป็น54ก็ได้4จับบวกกัน นี่นะครับ จับบวกกันได้1คล้ายกันกับในงวดล่าสุดเลยนะครับคล้ายกันกับในงวดที่แล้วเลยเนี่ย1เหมือนกัน ก็แสดงว่าใช้ในชุดเดียวกันนะครับ ซึ่งมันก็ไปบังเอิญนะครับบังเอิญกันกับในงวดที่แล้วเนี่ย งวด773เนี่ย กับ07เนี่ยซึ่งในงวดนั้นนะครับเนี่ย งวดวันที่16เนี่ยมีนานะครับแล้วก็ถัดมาต่อเนื่องกันเลยนะที่จับบวกกันได้2เนี่ย ซึ่งนั่นแหละนะครับครั้งนั้นน่ะ ก็มา07ก่อนเนาะ นะครับแล้วพอมาในวันที่16เมษายนนะครับก็ออก06นะครับ0617นี่ รอบแรกเข้าในบนนะครับเข้าในบนเหมือนกันเลยนะครับเหมือนใน งวดนี้เนี่ยเข้าบนเหมือนกันนะครับ รอบที่แล้วก็เข้าบน นะแล้วก็ มาในงวดถัดมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง ก็แสดงว่านะครับก็ขอให้เป็นเหมือนในช่วงในงวดที่แล้วแล้วกันเนี่ย เข้าในบน รอบนี้ก็น่าจะอยู่ในบริเวณนี้แหละนะครับหวยที่จะออกนะก็ขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับซึ่งนะครับนั่นแหละนะมี789นะครับเท่าที่ดูย้อนสถิติไปดูนะครับมันก็จะมีในที่ใน01358เนี่ย01358นะติดไว้จับไปกับ789มาดูสถิตินะครับ0 1 3 5 8 0 1 3 5 8 0ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วกันนะครับใครโชคดีกับสูตรนี้บ้างนะครับแสดงตัวมานะครับแล้วก็ขอให้เข้าต่อเนื่องนะบางท่านก็นำไปจับกันกับในสูตรอะไรดีเนาะ ซึ่งก็มันชนกันนะครับในที่ใน19เนี่ย เนาะ ดูไปเทียบกันนะครับหลายๆสูตรแต่ในชุดสรุปผมไม่ได้จับให้ไปนะครับเมื่อมักเลขหนึ่งเนาะงวดว่าหันนี้ นี่แหละนะครับคนจะไม่ถูกซื้อตัวไหนก็ไม่ถูกคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ย่อมถูกนะครับเนาะนั่นแหละในงวดที่แล้ว9 9 6 9 0 6 7 1ในงวดถัดมาออก 0 1 9 6 5ถัดมาเป็น 0 1 9 ล่าง 6 5นี่แหละจะได้ในงวดไหนงวดถัดมาขอให้อยู่ในนี้นะครับซึ่งสถิติเลยนะครับ 9595 มาตรงนี้เนาะ แล้วก็ 99295 มาตรงนี้มาบนเนาะ แล้วก็ 7 มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ75 75 97 75มาล่างนะครับมาล่างขออภัย5 5ติดกัน3ปีเลยนะครับ3ช่วงเลยนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน81มาตรงนี้แล้วก็83ต่อมาเป็น8998อันนี้มาบน89 98แล้วก็จะเป็นในที่ใน80 73 73อันนี้ก็งวดที่แล้วก็มา73แล้วก็จะเป็นนะครับในงวดที่แล้ว อันนี้เป็น7 7 8 9เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในที่0 0 1 3 5 8โอเคนะในงวดที่แล้ว ก็มาในที่ใน9 9 1นี่นะครับ ก็ลองติดไว้ดูนะครับสถิติเท่าที่ดูนี่ นี่ เท่าที่ดู0มาน้อยมากๆเลยนะครับ1ก็มา1 2ช่วงนะครับ แล้วก็มา3เว้นมาอยู่นะแต่8น้อยมากเลยนะครับ8กับ0เนาะ8กับ0มา อย่างละงวดเองนะครับถ้าจะมาจับกันกับ7 8 9นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ7ไหนนะครับจะเป็น70ไหมนะครับ70หรือ73หรือ75 78ผมว่ามันไม่น่าจะต่อมา2งวดติดหรอกเนาะ มันต้องเว้นมาไม่0ก็3หรือ5หรือ8หรือจะไม่มีสักตัวก็เป็นไปได้นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะนี่มันมาตรงนี้แล้ว นี่นะครับถัดไปมันจะอยู่ในแถวใกล้ๆกันหรือเปล่านะครับเหมือนในรอบก่อนเนี่ย รอบก่อน07มาก่อนเนาะ แล้วมันก็อยู่ในแถวเดียวกัน แถวเดียวกันแถวข้างล่างถ้าอยู่ในถ้าเอาเหมือนในงวดที่แล้วนะครับมันก็อยู่ในแถว9เนาะแถว9ตรงนี้ แล้วก็แถว1เนี่ยถ้ามันอยู่เหมือนกันกับในงวดที่แล้ว ลองนำจับไปดูนะครับ90 91 93 95 98 71 81 91นะครับก็คิดว่า91คงไม่มาอีกหรอกนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับเนาะ ลองติดลองนำไปจับไว้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครที่นำไปจับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเป็นสูตร39นะครับเป็นสูตร39ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นๆด้วยก็ดีนะครับนี่แหละนะก็มาในที่ใน91 9119เนาะ นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับ โน้ตไหนที่จับบวกกันแล้วนะครับได้1เราก็จะเอาในตัวเด่นนะครับในที่ใน7 8 9นั่นแหละนะครับมาเป็นในตัวเด่น ซึ่งเท่าที่ดูนะ หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยมาคู่หมดเลยเนาะหลังๆนี้หลักร้อยมาคู่หมดเลยนะ8 8แล้วก็0นะ ผมว่าหลักร้อยเนี่ยเป็นเลขคู่อีกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะ ดูแค่สถิติที่มันออกเฉยๆนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะแต่ มันจะเหมือนในงวดที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับ0บวกกับ7ได้7 0บวกกับ6ได้6อันนี้เป็น8มันใกล้เคียงกันหรือเปล่าเนี่ยเนาะ9บวกกับ1ได้0ได้0 9 9 9ก็คงจะไม่ใช่9 7 8 9 9ไปแล้ว0 0 9 2กับ0อยู่ใกล้เคียงกันนี่แหละผมว่า90หรือเปล่าในงวดนี้นะครับเนาะ หรือ นะครับ หรือ01หรือมันจะเพิ่มแต้มไปถึง0เนี่ยอ่ะโอเคนะครับใครซื้อก็คนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกไม่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงสมาชิกด้วยเด้อนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้มีอยู่ในนี้แล้วกันนะครับขอให้เข้าบนล่างเลยเนาะนะครับเหมือนในรอบก่อนที่มันคล้ายๆกันมาติดกันเลยนะครับ2งวดติดนี่แหละครั้งก่อนนะครับเนาะครั้งแรกก็มาบนเหมือนกันเลยนะครับมาบนเหมือนกันนี่ แล้วก็ในครั้งถัดมาติดต่อกันเลยมาทั้งบนทั้งล่าง นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะถ้าถูกใจในชุดนี้สูตรนี้ก็นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ